สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ย้อนคำทำนายหมอปลายพระกระซิบ เตือนทักษิณกลับไทย อันตรายติดคุกปี 2566 ย้อนคำทำนายพูดผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กไว้เมื่อ 3 กรกฎาคม 2566 หมอปลายพระกระซิบ เตือนอดีตนายกทักษิณชินวัตรหลังจากมีกระแสข่าวกลับไทย ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม 2566 และมีการเลื่อนเรื่อยมา โดยทุกครั้งที่ท่านอดีตนายกทักษิณบอกจะกลับไทย ไทยรัฐทอล์กถามหมอปลายเสมอว่า ดวงของท่านอดีตนายกจะเป็นอย่างไร หากกลับมาจริงๆและเป็นไปได้ กลับมาดีหรือไม่ดีอย่างไร ย้อนคำทำนายกันอีกครั้ง ท่านยมพูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับ เพราะฉะนั้นจะอยู่ใกล้ๆนี่หรืออยู่ที่ไหน คุณทักษิณเปลี่ยนใจได้นะ ท่านยมบอกว่าเขาพยายามมากๆ ถ้าเข้ามาก็เข้ามาแบบลับๆก่อน และถึงจะประกาศ แต่ทุกครั้งเตือนว่า ให้รักษาชีวิตตัวเองจะดีกว่า จะไม่ปลอดภัย ยอมเสียสัจจะเถอะ บอกจะกลับมา 20 ครั้งใช่ไหมคะ มีครั้งที่ 21 เถอะ เพื่อชีวิตตัวเองและครอบครัวจะปลอดภัยกว่านี้ ถ้ารออีก 3 ปีจะกลับมาแบบพิเศษ แต่ถ้ากลับในปีนี้ 2566 ก็มีโอกาสติดคุก 70-80% อย่างไรก็ตาม ท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อ 22 สิงหาคม 2566 และกำลังเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนั่นเอง หมอลักษณ์ฟันธงชี้ทักษิณกลับไทย มาหาที่ตาย น่ากลัวใครดูดวงให้กลับมา ทำคลิปทำนายดวงชะตาราศีต่างๆเป็นประจำอยู่แล้วสำหรับหมอดูชื่อดังหมอลักษณ์ราชสีห์หรือหมอลักษณ์ฟันธงล่าสุดได้ทำคลิปทำนายดวงชะตาลัคนาราศีในครึ่งปีหลัง 2566 ในเดือนสิงหาคม ถึงธันวาคมซึ่งหมอลักษณ์ได้เผยว่า มีดวงชะตาของคนดังที่เกิดราศีนี้ที่น่าจับตามองก็คืออดีตนายกทักษิณชินวัตรหลังมีข่าวทักษิณกลับเมืองไทยก็ได้มีการตัดต่อคลิปดังกล่าวไปทั่วโซเชียลมีใจความว่า มีดวงใหญ่ที่เป็นคนสาธารณะที่เขารู้กันทั่วว่าท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเกิดราศีกัน มันมีเหตุเพศภัยแล้วจะเดินมาหาจุดความตายตามดวงเกณฑ์ตามดวงชะตา ในดวงมีเหตุที่ดาวพฤหัสบดีจรเป็นมรณะแก่ดวงชะตาคุณทักษิณก็อยู่ราศีนี้ ที่พูดไม่ใช่หมายว่าเอาเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้องแต่มันมีประเด็นให้ได้เห็นให้ได้ชี้ให้ได้เข้าใจว่าคนที่เป็นโหรและมีความเป็นธรรมมีหลักวิชาต้องรู้ว่าในเวลานี้ชาวลัคนาราศีกันจะมีภัยจากงานเดิมจากที่อยู่เดิมหมายถึงแหล่งเกิดกำเนิดในตนแปลว่าคนที่เกิดราศีกันนั้น ถ้าวันนี้นั้นไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีถ้าเกิดกลับมาอยู่ในเมืองในประเทศไทยนั้นเข้าจุดตายน่าเป็นห่วงน่ากลัว ผมไม่รู้ว่าใครดูดวงให้ท่านอดีตนายกให้กลับมาหาที่ตายเพราะโอ้โห พันธุมรณะคำทำนายปี 2567 นอสตราดามุสเมืองไทยหรือโหรโสรจักรนนอยู่ เปิดเผยคำทำนายในปี 2567 เป็นปีแห่งไฟสงคราม ก่อการจลาจลก่อการร้ายเกิดการสูญเสียบ้านเมืองลุกเป็นไฟ อันเป็นอิทธิพลจากพระราหู สถิตอยู่ราศีมีนภพวินาศและดาวพฤหัสบดีย้ายจากราศีเมษไปเข้าราศีพฤษภเข้าทับดาวมฤตยูในวันที่ 30 เมษายน 2567 ดาวอังคารย้ายเข้าราศีเมษ ในวันอาทิตย์ที่ 2 มิถุนายน 2567 และดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีตุล ในวันที่ 21 กันยายน 2567 และดาวเกตย้ายเข้าราศีตุลในวันที่ 4 ธันวาคม 2567 อ่านคำทำนายดวงเมืองไทยปี 2567 ได้ว่า เป็นปีแห่งการก่อการร้ายหนักที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย ก่อให้เกิดการสูญเสียเลือดเนื้อถึงขั้นสูญเสียชีวิตเรียกว่าไฟเผาผลาญทุกหนแห่ง เกิดความวุ่นวายทางการเมืองภายในรัฐบาลเกิดการแตกแยกทางความคิดประเทศประสบกับภัยพิบัติจับตาสถานการณ์ภัยแล้งขาดแคลนน้ำเป็นวิกฤตการณ์ที่ไม่เคยประสบมาก่อนในรอบ100 ปี ให้เฝ้าระวังการปลุกระดมม็อบต่างๆรังแต่จะทำให้บ้านเมืองลุกเป็นไฟอิทธิพลจากราหูเป็นวินาศกับลักษณ์ทำนายว่าความดื้อรั้นเอาแต่ฝ่ายตน โดยไม่ได้ผ่อนปรนใดๆจะส่งผลให้บ้านเมืองระส่ำมันเป็นเหตุให้ผู้ถืออาวุธต้องเข้ามาแก้ไขสถานการณ์จนบานปลายเป็นเรื่องใหญ่ระวังน้ำพึ่งหยดเดียวก่อให้เกิดความเลวร้ายอันยิ่งใหญ่หลวงได้อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสเผยคำทำนายการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลังสงกรานต์ 2567 เผยคำทำนายจากอาจารย์โอเล่แนะใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทพร้อมเตือนให้ระวังในเรื่องของไฟ ระดับโรงงานใหญ่ๆและอุบัติเหตุที่จะมีการเสียชีวิตแบบหมู่ อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสได้ออกมาเผยให้สัมภาษณ์ถึงดวงในช่วงปีใหม่ไทย หรือเทศกาลสงกรานต์ 2567 จะมีเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง และปีนี้จะดีหรือไม่ดีผ่านทางรายการคนดังนั่งเคลียร์ โดยมีอาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นพิธีกร หลัง 16 เมษายน เวลา 02:15 น.จะเป็นการเริ่มต้นเถลิงศกปีใหม่ไทย เริ่มนับจุลศักราชใหม่ คือจุลศักราช 1386 ในปีพ.ศ. 2567 นี้ อาจารย์โอเล่เผยว่ายอมรับเลขปีนี้เป็นสงกรานต์ร้อน เตือนทุกคนให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท เรื่องอุบัติเหตุให้ระวังการเสียชีวิตแบบหมู่ โรงงานให้ระวังเรื่องของไฟ ต้องมีการดูแลที่รัดกุมปลอดภัย อาจจะมีข่าวระเบิดเกิดขึ้นในปีนี้กับโรงงานใหญ่ๆ ด้านของเศรษฐกิจจะดีขึ้น มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นก็จริง แต่ก็จะมาพร้อมกับเล่ห์เหลี่ยม กลโกง กลลวงต่างๆ อาทิเช่น มิจฉาชีพ โจรก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วย คำทำนายปี 2567 ปีมังกรไฟบรรลัยกัน เปิดคำทำนายจากสินแสเข่ง อาจารย์ชนทัศน์ ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทย ในปี 2567 ที่พยากรณ์เอาไว้ว่าเป็นปีแห่งมังกรไฟบรรลัยกัน อาละวาดถล่มดวงเมือง ส่งผลให้เกิดความโกลาหลความขัดแย้งรุนแรงเกิดขึ้นในบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นองค์กรราชการ วงการสงฆ์ศาสนา วงการบันเทิง การล่มสลายทางเศรษฐกิจ การเงิน การธนาคาร การประกัน เกิดความแตกแยกในสังคม วงการการเมืองระส่ำ เป็นปีแห่งการปะทะที่มีผลกระทบ สร้างความรุนแรง สร้างความโกลาหล สร้างความไม่ไว้วางใจ ให้เกิดความแตกแยกตลอดทั้งปี ดวงเมืองประเทศไทย ตรงกับวันที่ 21 เมษายน 2325 เวลา 6:54 น.ปีขานธาตุน้ำ ปะทะปี 2567 เป็นปีมังกรไฟบรรลัยกัน ทำนายว่าจะเกิดปัญหาทางด้านของความขัดแย้งทางการเมือง งานราชการต่างฝ่ายต่างใหญ่ไม่ยอมกัน บ้านเมืองก็วินาศที่จะก่อให้เกิดการปะทะเกิดขึ้น สาเหตุเพราะต่างฝ่ายต่างแย่งความเป็นใหญ่ ทั้งพรรคการเมืองและองค์กรที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอสุรกาย ดวงการเมืองมีเกณฑ์ความรุนแรง ด้านของความแตกแยกทางการเมืองในปี 2567 ผู้นำประเทศไทยตกดวงชะตาศัตรู ส่งผลให้เกิดความ ไม่ไว้วางใจในพรรคร่วมรัฐบาล จนอาจจะเกิดการเปลี่ยนตัวผู้นำแบบกลางคัน ซึ่งผู้นำคนใหม่ที่จะมารับช่วงต่อ อาจจะเป็นคนเดิมที่เคยมีประสบการณ์มาแล้ว ทำนายตามดวงเกณฑ์ชะตาบ้านเมือง หากเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง ถ้ามีการเปลี่ยนตัวผู้นำกลางคัน จะส่งผลดี อิทธิพลของจันทรคติ ดาวอุบาท ดาวกาลกินี และดาวมฤตยูเริ่มโคจรตั้งแต่ช่วงปลายปี 2566 ส่งผลให้เกิดความสูญเสียของผู้คนในสังคม ย่างเข้าสู่เดือนแรกของปี 2567 ดวงเมืองและดวงโลกอยู่ในภาวะสงครามกระหึ่ม ส่งผลให้เศรษฐกิจเกิดความล่มสลาย แรงปะทะเกิดในธุรกรรมการเงิน การธนาคาร การประกันชีวิตตลาดหุ้น โรงงานอุตสาหกรรม ธุรกิจรถยนต์ รถจักรยานยนต์ การขนส่ง เกิดแรงปะทะก่อให้เกิดการสูญเสียอย่างต่อเนื่อง แต่มีธุรกิจดาวรุ่งที่น่าจับตาในปี 2567 ธุรกิจด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด น้ำดื่ม น้ำหอม น้ำยาเคมี น้ำมัน และอาหารการกิน